อุ้ยดอกแม่ งาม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 พี่น้องงาม ตอนนี้ล่ะค่ะงามกว่าหมู่ ตอนนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง พุ่นพุ่น อุ้ยงามคักค่ะพี่น้อง เก็บจ้าพี่น้อง มาค่ะพี่น้องเก็บกันจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า วันนี้จะพาพี่น้องมาปั่นจักรยานค่ะพี่น้อง ปั่นจักรยานหลักหาเห็ดอยู่ข้างๆทางค่ะพี่น้อง พอแล้วหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเอาเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง เก็บเล็กผสมน้อยไปจ้า นี่จ้ะ โอ้ยลืมใส่ถุงมืออีกแล้วถุงมือในถุงเสือว่าได้ลืมข้าว เมื่อวานนี่เอามากับถุงมือขาดค่ะพี่น้อง ฝนตกห้ามมันมันก็เลยอัน ฝืดฝืดแล้วมันก็เลยขาดจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องได้หน่อยนึง ใส่กระตาจ้ะ กระตาหน่อยมาก นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ บ่ได้เอาไม้บ่ได้เอาใส่ไม้ได้อค่ะ เอามือถือเอาค่ะพี่น้อง ถือเอา เอาไม้มาอยู่จ่าต่างบ่ได้ใส่ นี่จ้ะ ดอกเห็ดงามๆค่ะพี่น้องแต่มันหังบ่หลาย ต่อใหญ่อยู่จ้ะแต่หังบ่หลาย เพิ่งนะค่ะ นี่จ้ะสะท้อนแสงเนาะ จะไปต่อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง จับหนึ่งได้จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะโอ้ยลืมใส่ถุงมืออีกแล้วใส่ถุงมือก่อนนะค่ะเด้อ บ่ใส่ดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าขังเทิงนั่น จื้อเอาบ่ถึงค่ะพี่น้องเพราะว่า แขนมันอันนี้แล้วเด้อ โอ้ยบ่มีแห้งมันหักนะมันโอ้เจ็บแขนค่ะพี่น้อง เฮ้อแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อ มันบ่มีแห้งดึง เด้อค่ะพี่น้องแต่ยาวสิเอาไม้ต่อยเอาซะก่อนเนาะค่ะเนาะ จ้ะ เอามึงนี่ซะก่อน ดอกกบๆนี่ล่ะพี่น้องดอกหนาหนา หนาดีดีจ้ะ เก็บข้างใต้ก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะข้างใต้ก็มี ข้างใต้ก็มีแต่มันหังบ่หลายเนาะค่ะเนาะทั้งพี่ ทั้งพี่พุ่งเคยมาค่ะพี่น้องมาปั่นจักรยาน ได้รอหาน้ำทาง รถหลายหลาย จ้ะ จ้ะพี่น้อง พออีกหน่อยนึงจ้ะพี่น้องโอ้ตายน้ำขอค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ยตายน้ำของขา พออีกหน่อยนึงจ้ะพี่น้องเบิ่งค่ะ เออได้ เก็บเล็กผสมหน่อยเนาะค่ะเนาะ ว่าที่ใส่ถุงมือพี่น้อง อัน โอ้โอ้ นี่ค่ะพี่น้องดอกเห็ดนะคะ ว่าที่ใส่ถุงมือ ถุงมือเฮียอีกล่ะ <laughs> ถุงมือปิวค่ะพี่น้องแต่มันปิวลงตะย่ำเทิงแล้วล่ะเฮียซ้ำพี่น้องถุงมือ โอ้ยหาพอบ่น้าบัดนี้ เออ ถุงมือเฮียค่ะพี่น้องนี่จ้ะ เห็ดทั้งนี้มันคือบ่หลายแต่ว่าขอนใหม่มีแต่ขอนใหญ่ๆมีแต่อันใหญ่ๆเลยค่ะอันใหญ่ก็อยู่ทางพูน อันใหญ่ก็อยู่ทางทางยาวอยู่พุ่น ไปเบิ่งทางพูนจ้ะพี่น้อง มานบ่น้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งนั่นล่ะค่ะ มานบ่น้อ ทางพี่มันบ่ค่อยหลายแม่ค่ะตาหัง ขอนอันนี้หลายๆค่ะพี่น้อง เก็บเอา เล่มเล่มเอาค่ะพี่น้อง เก็บเล็กผสมหน่อยไปเนาะ เก็บเล็กผสมหน่อยไปจ้ะพี่น้องเบิ้ง นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เก็บเล็กผสมน้อยทั้งพี่ขอนหลายอยู่แต่ตะว่าหังบ่มีอัน บ่มีเต็มขอนเนาะบ่มีอัน นั่น มีเทียเล็กเทียน้อยเทียละหน่อยๆ เบิ่งของพี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะลักษณะเนาะ นี่ค่ะยาวมา ข้างข้างทางยังสีจ้ะ รถแลน จักรยานจอดที่พูดพูดพูดจักรยานจอดที่พูดเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง มาเล่มเอาทั้งพี่ เก็บเล็กผสมหน่อยเนาะ นี่จ้ะ ถุงมือเฮียพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อวานนี่ก็บ่ได้ใส่ เมื่อวานนี่ฝนตกมือเปียก แล้วบัดนี้คุ้มใส่ถุงมือค่ะพี่น้อง ถุงมือขาดซ้ำ ลืมบอกสู่พี่น้องฟังค่าแต่ อันนั้นฝน นี่ค่ะพี่น้องมีหน่อยนึง เดี๋ยวเด้อค่ะถ่ายรูปก่อน เก็บต่อจากพี่น้อง <laughs> พอได้เอารูปใส่ปก คลิป นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เล่ม บางขี้ขี้โนจีมันดอกน้อยหลายพี่น้องบาง ดอกน้อยก็น้อยแห้งโพด เดี๋ยวย่าหมุนทั้งปุ่นกันนะค่ะเด้อมันหกมันทายพอได้จ้ะพี่น้อง ไปต่อกันเลยจ้ะ พี่น้องมังหันลืมกด ลืมกดจ้ะพี่น้องโอ้ย น้ำคลองหัว แล้วลืมกดค่ะพี่น้องมังหัน ก็เลยบ่ได้ทายพี่น้องเบิ่งค่ะ ลืมกดได้กำบักใหญ่หนึ่งเอารถ น้ำก็ของหัวจ้ะพี่น้องเลย โอ้ยตายเฮีย เห็นบ่นอบัดนี้ โอ้ยเห็นเดียวเห็นยากอยู่ นี่จ้ะพี่น้อง เอาใส่กระตาก่อนเนาะค่ะเนาะ น้ำของหัวค่ะพี่น้อง เที่ยวเอาต้นน้ำออกจากหัว โทษหลายเด้อค่ะเด้อ ลังอันก็เห็นลังอันก็บ่เห็นก็ได้ เด้อค่ะเด้อย่าหมุนไปทางพุ่นกันเด้อค่ะเด้อ น้ำของหัว เอื้อ โอ้ย หมุนป่าหมุนดงพี่น้องเอ้ยมีตั้งแต่น้ำมารวดอันนี้ ดอกใหญ่ดีแล้วเนาะ ซุ่มเปื่อยเออเออ ซุ่มเปื่อยก็มีซุ่มน้อยๆก็มีพี่น้องเลย นี่จ้ะพี่น้อง ได้อยู่ได้จ้ะ ย่างเบิ่งอีกก่อนจ้ะพี่น้อง อุ้ยค่ะพี่น้องเบิ่ง สิได้ไม่ต้อยเอากระพอนค่ะทั้งทั้ง เออเออ นี่ค่ะพี่น้องเก็บของไต่ก่อนเนาะเก็บง่ายๆนี่จ้ะ ข้างเทิงเงินสิได้เอาอัน ไม่ต้อยเอาจ้ะพี่น้อง เพราะว่า เลือกเอาว่าถึง อึ๊บ นี่ค่ะพี่น้องเบิ่ง เห็ด อุ้ยดอกใหญ่ดีงามดีแต่พี่น้อง เดี๋ยวย่าหมุนไปทางพี่ก่อน เดี๋ยวหมุนไปได้ ทั้งไต่ทั้งพุ่นก็มีค่ะพี่น้องเดี๋ยวเด้อ แต่พี่น้อง ถ้าไต่ออกไป เอามาไป โอ๊ย ไม่ก็ได้ <laughs> ขี้ฝุ่นเข้าตาพี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้อง คุณเบิ่งดอกเห็ด ตรงนี้ล่ะพี่น้องดอกเห็ดดอกง่ายไง อุ้ย คุณจ้ะ หาไม้เงาๆกันค่ะพี่น้อง ที่ท่มท่มพูน ก็มีจ้ะ โอ้ย เอาถึงแน่บ่ถึงแน่จ้ะพี่น้อง มันอยู่สูง ไงล่ะ อยู่ใส่แน่ผู้แล้วบัดที่นี่พี่น้องเอ้ย ปล่อยลงล่ะ มันกระจายเออเออ ไม่มีพบอ้อ หาบ่พอซ้ำมันนี่พี่น้อง อยู่ใส่แน่ผู้แล้ว นี่จ้ะแต่ย่าภาพที่เอาตอนนั้นจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ต่อหนึ่ง เฮ้ย วงนี้ โอ้ยตาย ท่านพี่ไม่ได้เล่มอยู่ค่ะ ดอกหนาดี แต่มันหังดอกบ่ท่านใหญ่ๆปานใดค่ะพี่น้องแต่มันดอกหนาดีดี นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง พอแล้วจ้ะพี่น้องแต่งบ่หลายจ้ะพี่น้องก็พอได้เก็บอยู่เนาะ นี่จ้ะ บ่หลายแต่พอได้เก็บอยู่จ้ะ นี่ ดอกใหญ่ก็มีดอกน้อยก็มีสมสัวกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เทิงมันกะ นั่นเนาะ โอ้ย สีก เออเห็นน้ำบ่ล่ะ อุ้ยทางคุณกันหน่อยๆนึงจ้ะพี่น้อง ก็ซ้ำได้ซ้ำนี่ก็เอาค่ะพี่น้องแค่เล็กแค่น้อยไปเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ ย่างต่อจ้ะพี่น้อง อุ้ยเห็นแล้วค่ะพี่น้องเห็นแล้ว เดี๋ยวเด้อวางกระตาก่อนพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เก็บเล็กผสมน้อย เก็บน้อยผสมเล็ก ไปสลัดเนาะค่ะเนาะ โอ้ยดอกนี้ได้ปะเนาะ ได้อยู่จ้ะพี่น้องดอกงามอยู่ นี่จ้ะ โอ้ดอกนี้ก็งามเดี๋ยว ใส่กระตาก่อน เออเออ น้ำน้ำ นี่จ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะ อย่าค่ะ ลักษณะป่าข้างๆทาง เป็นแท็กซี่ละจ้ะพี่น้องนี่คือป่าข้างๆทางจ้ะพี่น้อง ไปต่อกันเลยจ้าค่ะพออีกนะคะเนาะ ต่อจ้า จ้าพี่น้องกสิพาพี่น้องเมื่อละค่ะพี่น้องบัดนี้ ได้อยู่ค่ะ ได้หลายอยู่ค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะนี่ นี่หาตะลามองข้างทางค่ะพี่น้องไปบ่ไกลเลยค่ะ บ่ไกลค่ะพาพี่น้องเมื่อละ เบิ้งแน่ค่ะพี่น้องดอกเห็ดดอกนี่ไหม ใหญ่ก็หูยาวอีกเว้ย ใหญ่ก็หูอีก ใหญ่ก็หนาอีกค่ะพี่น้องเบิ่ง <laughs> ใหญ่เนาะค่ะเนาะ อ่อนซ่อนค่ะ จ้ะ เมื่อบันค่ะพี่น้องจักรยาน คู่ใจ พากันเมื่อเนาะค่ะ พอกันคลิปไหมจ้ะพี่น้องบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย